สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูปุ๊กจะพาเด็กๆไปเล่นเกมเพื่อฝึกเชาวน์ปัญญากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้คุณครูมีเกมอะไรมาฝากเด็กๆกันบ้างนะคะ เด็กๆสังเกตที่ภาพนะคะ เด็กๆคิดว่าเด็กสองคนนี้ปฏิบัติตนได้ถูกต้องหรือไม่คะ เวลาที่จะข้ามถนน เราควรที่จะไปข้ามตรงทางม้าลาย เด็กๆคิดว่าปฏิบัติตนได้ถูกต้องไหมคะ เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องแล้วนะคะ เวลาที่เราจะข้ามถนนนะคะ เราก็ควรจะข้ามตรงทางม้าลาย หรือถ้ามีสะพานลอย เด็กๆก็ควรที่จะไปข้ามบนสะพานลอยนะคะ จะทำให้เรามีความปลอดภัยในการข้ามถนนนะคะ ฟังเพลงในโทรศัพท์ขณะข้ามถนนค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้เป็นการปฏิบัติตนที่ไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆ เราไม่ควรจะฟังเพลงในโทรศัพท์ขณะที่เราข้ามถนนนะคะ เพราะอาจทำให้เราเนี่ยไม่ได้ยินเสียงยวดยานพาหนะที่วิ่งมาบนท้องถนนนะคะ อาจอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ รอสัญญาณไฟก่อนข้ามถนนค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ปฏิบัติตนได้ถูกต้องแล้วนะคะ เราควรจะสังเกตไฟจราจรให้ดีนะคะ แล้วก็รอสัญญาณไฟจราจรให้มีสัญญาณที่เราสามารถที่จะข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยและจึงข้ามนะคะ วิ่งเล่นที่ริมถนนค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องไหมคะ สำหรับข้อนี้นะคะ ถือว่าเป็นการปฏิบัติตนที่ไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆ เราไม่ควรที่จะไปวิ่งเล่นบริเวณริมถนนนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ เด็กๆคะคุณครูมีสัตว์หลากหลายชนิดเลยนะคะ มาให้เด็กๆได้สังเกต เด็กๆลองดูสิคะว่าสัตว์เหล่านี้มีสัตว์ชนิดใดบ้างคะที่เป็นสัตว์ที่มีพิษค่ะ เด็กๆลองดูนะคะ มีสัตว์ตัวไหนบ้างคะที่เป็นสัตว์ที่มีพิษค่ะ เราไปดูเฉลยกันนะคะ เด็กๆตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย นี่นะคะ สัตว์ที่มีพิษก็ได้แก่ผึ้ง ยุง งู ตะขาบ และมดนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษ ซึ่งเด็กๆควรที่จะระมัดระวังด้วยนะคะ เรามาฝึกนับจำนวนใบไม้กันค่ะ เด็กๆสังเกตที่กลุ่มของใบไม้ทางด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะ มีใบไม้ทั้งหมดกี่ใบคะเด็กๆลองนับดูสิคะมีใบไม้ทั้งหมดสามใบด้วยกันนะคะ และถัดมา กลุ่มถัดมานะคะ มีใบไม้ทั้งหมดกี่ใบคะ เด็กๆลองนับดูสิคะมีใบไม้ทั้งหมดห้าใบนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะ เรามานับรวมใบไม้ทุกใบเลยค่ะ ที่เด็กๆเห็นนะคะ ลองนับรวมดูสิคะว่าใบไม้สามใบ บวกกับใบไม้อีกห้าใบ เราจะได้ใบไม้ทั้งหมดกี่ใบคะเด็กๆเมื่อนับรวมกันแล้วนะคะ เราจะได้ใบไม้ทั้งหมดแปดใบด้วยกันค่ะ สามบวกห้าจะเท่ากับแปดนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาฝึกนับจำนวนดอกไม้กันบ้างค่ะ เริ่มจากทางด้านซ้ายมือของเด็กๆเลยนะคะ กลุ่มดอกไม้ซ้ายมือเด็กๆนะคะ มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกคะมีดอกไม้ทั้งหมดห้าดอกด้วยกันนะคะ และอีกหนึ่งกลุ่มทางด้านขวามือล่ะคะ มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกคะเด็กๆ ลองนับดูสิคะสี่ดอกนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามานับดอกไม้รวมทั้งหมดเลยค่ะ ว่ามีทั้งหมดกี่ดอกคะนับรวมทั้งหมดก็จะได้ทั้งหมดเก้าดอกนั่นเองนะคะ ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าค่ะ การเจริญเติบโตของไก่ค่ะ เกมนี้นะคะคุณครูมีภาพมาให้เด็กๆสังเกตสี่ภาพด้วยกันนะคะ มีลูกเจี๊ยบ ไข่ไก่ แล้วก็ลูกเจี๊ยบที่ออกมาจากไข่ เสร็จแล้วก็มีแม่ไก่ เด็กๆลองเรียงลำดับการเจริญเติบโตของไก่สิคะ ว่าเราควรจะเริ่มจากภาพไหนดีคะ ลองเรียงดูนะคะ เราไปดูวงจรการเจริญเติบโตของไก่กันนะคะ นี่เลยค่ะเด็กๆคะ ก็จะเริ่มจากแม่ไก่นะคะ แล้วก็ออกไข่ จากไข่นะคะ ก็ลูกเจี๊ยบก็จะออกมาจากเปลือกไข่ หมุนเวียนแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่าวงจรการเจริญเติบโตของไก่นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆได้สังเกตความแตกต่างกันค่ะ ระหว่างสองภาพนี้นะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือของเด็กๆ และภาพทางด้านขวามือของเด็กๆนั้น จะมีจุดที่แตกต่างกันอยู่ทั้งหมด สิบสอง จุดด้วยกันเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาสังเกตกันนะคะว่า ระหว่างสองภาพนี้มีจุดไหนบ้างที่แตกต่างกัน เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ ว่าเด็กๆสังเกตตรงกับคุณครูปุ๊กหรือเปล่านะคะ จุดแรกนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ ต้นไม้นะคะ สังเกตว่าภาพทางด้านขวามือนั้นจะไม่มีต้นไม้นะคะ จุดที่สองค่ะ ดอกไม้นะคะ เห็นไหมคะว่าภาพสองภาพนี้จะแตกต่างกันนะคะ ก็คือภาพทางด้านซ้ายมือจะไม่มีดอกไม้นะคะเด็กๆ จุดต่อมาจุดที่สามค่ะ ก็คือต้นหญ้าบริเวณนี้นะคะ ระหว่างสองภาพจะแตกต่างกัน ไปดูจุดที่สี่กันค่ะ จุดที่สี่นั้นก็คือก้อนเมฆทางด้านบนนะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือของเด็กๆจะมีก้อนเมฆก้อนใหญ่เห็นไหมคะ ส่วนทางด้านขวามือของเด็กๆนั้นจะเป็นก้อนเมฆก้อนเล็กนะคะ จุดต่อไปจุดที่ห้าค่ะ จุดที่ห้าคือบริเวณนี้นะคะ เด็กๆสังเกตว่าจะไม่เหมือนกันระหว่างสองภาพนะคะ ต่อไปจุดที่หกค่ะ จุดที่หกก็คือผึ้งนะคะที่มีจำนวนเกินมานะคะ ภาพทางด้านซ้ายมือจะมีผึ้งสามตัวด้วยกันเห็นไหมคะ ส่วนทางด้านขวามือนะจะมีแค่สองตัวนะคะ ก็จะไม่เท่ากันนะคะ ต่อไปจุดที่เจ็ดค่ะ จุดที่เจ็ด เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ลายบนภูเขานะคะ จะแตกต่างกันระหว่างสองภาพนี้นะคะ ต่อไปจุดที่แปดเลยค่ะ จุดที่แปดนั้นก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ใบไม้นะคะ ใบไม้ตรงนี้นะคะจะแตกต่างกัน จุดที่เก้าค่ะ จุดที่เก้า ก็คือบริเวณมือของหมีตัวน้อยนะคะ เห็นไหมคะว่า มือจะไม่เหมือนกันนะคะ จุดที่สิบค่ะ จุดที่สิบ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะคะ รอยยิ้มของ หมีตัวใหญ่นะคะ จุดที่สิบเอ็ดค่ะ จุดที่สิบเอ็ด ก็คือต้นหญ้าบริเวณตรงนี้นะคะ ต้นหญ้า และจุดสุดท้ายจุดที่สิบสองค่ะ จุดที่สิบสองนั้นนะคะ ก็คือบริเวณนี้นี่เองค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะ ก้อนหินตรงนี้นะคะ จุดที่สิบสองจะแตกต่างกันนะคะ นี่คือ สิบสอง จุดที่ทำให้ภาพสองภาพนี้มีความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตได้กี่จุดกันคะ เก่งมากนะคะเด็กๆ ฝึกสังเกตภาพบ่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเป็นคนที่มีทักษะในการสังเกตที่ดีนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูเกมต่อไปกันเลย จับคู่ภาพสัมพันธ์ค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าไก่น่าจะสัมพันธ์กับภาพใดมากที่สุดคะ ระหว่างแครอท นม และไข่ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คำตอบที่ถูกก็คือ ไข่ไก่นั่นเองนะคะ ไก่ก็ต้องสัมพันธ์กับไข่ไก่นะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ วัวล่ะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าวัวน่าจะสัมพันธ์กับภาพใดมากที่สุดคะ ระหว่างข้าว นม แล้วก็ผักค่ะ คำตอบที่ถูกก็คือ นมวัวนั่นเองนะคะ นมก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราได้จากวัวนะคะ ต่อไปค่ะ มาที่หมูกันบ้าง เด็กๆคิดว่าน่าจะสัมพันธ์กับภาพใดคะ คำตอบที่ถูกก็คือ เนื้อหมูนั่นเองค่ะ หมูก็ เป็นอาหารของเรานะคะ ก็จะให้ เนื้อ มาเป็นอาหารกับเรานั่นเองนะคะ และข้อต่อไปค่ะ แกะค่ะ เด็กๆคิดว่าแกะน่าจะสัมพันธ์กับภาพใดมากที่สุดคะ ระหว่างกระเป๋า เสื้อ นะคะ แล้วก็ ถ้วยกาแฟค่ะ เราสามารถที่จะนำขนแกะมา ถัก เป็นเสื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็สัมพันธ์กับภาพเสื้อนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็เล่นเกมไปหลายเกมเลยนะคะ เพื่อฝึกทักษะการสังเกตเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็ได้ รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆนะคะ ความแตกต่างของสิ่งต่างๆ คุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะได้รับความรู้กันพอสมควรในวันนี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย